สวัสดีค่ะป้าเดือนมา ซื้อของเนาะค่ะเนาะ ซื้อของ เบิ่งป้าเดือนมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งฮ้อนฮ้อนแดดฮ้อนคักฮ้อนแน่พุ่น อันนั้นต้นดอกคูณ ย่างมาหม้องเก่าก็ถ่ายหม้องเก่านี่ล่ะให้เบิ่ง ย่างไปย่างมาอยู่ซอยนี่เนาะ ซอยป้าเดือนออกเข้าอยู่เซเว่นประจำเนาะค่ะเนาะ ได้ให้พี่น้องเบิ่งนำอยากให้พี่น้องเห็นนำ ฮ้อนหลายเบิ่งเด้อ อันพูนก้อนเมฆเห็นบ่ ก้อนเมฆ ดำแต่ว่าแห่งอันพระอาทิตย์ส่องแสงแฮงแฮง ป้าเดือนยืนอยู่ข้างๆเสาธง แดดแฮงแดดแจ๋คักพุ่น แดดแฮงคักแฮงแหน่ ถ่ายใจกลาง นี่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืม นก โอ้เบิ่งกระรอกนะกระรอกมันไต่สายไฟ เบิ่งกระรอกไต่สายไฟเด้อเดี๋ยวเบิ่ง มันขึ้นมานี่แล้ว กระรอก โอ้กระรอก เดือนให้เบิ่งกระรอก โอ้ยมันไต่สายไฟไปพู้นน่ะ กระรอกน้อยหลายหลาย มัน หากินหมักมี่หมักม่วงเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้ตลาดนัด รถหลายหลาย จอดอยู่สองฝากทาง มีแต่รถตลาดนัด ทางไปตลาดนัด พูนทางไปตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ รถจอดไล่ซ้ายเต็มข้างถนนสองถนนเลย รถหลายคักหลายแน่ ให้เบิ่งดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไก่น้อยเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นดอกไก่น้อย ประเด็นกับอันคุณหมอเลยเอามาตั้งไว้ข้างหน้าบ้าน มันเป็นดอกกัน ไอ้ให้ ไว้หน้าบ้านบ้านรถก็สิบ่ได้มาจอดเนาะค่ะเนาะ ประเด็นนำบ่ทันได้มาหดน้ำอยู่มื้อเช้า เดี๋ยวจั่งค่อยสิมาหดน้ำทีหลังประเด็นไปอั่น ซื้อของมาทำมา เดี๋ยวก็ออกดอก อันนี้ก็ปลูกง่ายง่าย หลายต้นอยู่อยู่ข้างใน อันนี้ประเด็นเสียบไว้ซื้อก็เกิดพุ่นน่ะงามคักงามอยู่ ต้นอันนี้ก็ออกมาไว้ข้างนอกแล้ว กำลังสิออกดอกต้นไม้ กำลังเริ่มออกดอกอีก เอาออกมาไว้ข้างนอกเบิดเนาะค่ะเนาะเอามาไว้ข้างนอกทางที่ประเด็นสิให้เบิ่ง ออกมาไว้นอกทางสิ ให้มันออกดอกคนก็ผ่านไปผ่านมาสิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต้น ลีลาวดี อีกจักหน่อยก็ออกดอกเพราะว่าสุดยอดแล้วบัดทีนี้มันก็ออกดอกเนาะค่ะเนาะตอนนี้กำลังปลงยอดอยู่ คันพอสุดยอดแล้วบัดทีนี้เขาละใบเขาก็สิออกดอกให้ บ้านนั้นข้างกันนั่นเขาเจ้าปลูกต้นลีลาวดีงามงาม ออกดอกเบิดซุดอกไปบุประเด็นว่าสิไปเบิ่งอยู่ ไม่ ออกมากวาดถนนรอบหลังจั่งค่อยสิไปเบิ่งมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ปลูกง่ายง่าย ต้นอันนี้ก็ปลูกง่ายเด้อค่ะเด้อ นี่ก็เอาเสียบไว้เกิดขึ้นดีดี โคนต้นที่มียางมัน ปลูกง่ายเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อขอบคุณทั่วโลก ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆเด้อค่ะเล่นงาม โทรศัพท์ป้าเดือนก็บ่ทันดีปานใดดอกไปซ่อมมาก็จักจั่งใดดอกเป็น เฮ็ดยากยากเนาะค่ะเนาะ อันนี้เคียงเคียงอันเก่าดีอยู่ เคียงเก่าอั่นตอนไปซ่อมมาแล้วก็ดีอยู่บัดนี้มาเป็นเคียงใหม่จักเป็นขัดข้องนำอิหยังแหน่ เก็บคลิปไว้ว่าสิลงก็ลงบ่ได้โหลดเด้งดึงเด้งดึงอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อป้าเดือนก็มาเว้าให้ฟัง เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ